สวัสดีครับ เคยไหมครับ เวลาที่เรามองไปรอบๆ ตัวเราเนี่ย ตึกรามบ้านช่องต่างๆ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่า เฮ้ย มันมีกฎเกณฑ์อะไรควบคุมอยู่เบื้องหลังหรือเปล่า วันนี้เราจะมาลองถอดรหัสกฎหมายฉบับสำคัญกันครับ นั่นก็คือกฎกระทรวงฉบับที่ ห้าสิบห้า ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนคัมภีร์ในการสร้างเมืองที่ปลอดภัยสำหรับเราทุกคนเลย ไม่ว่าจะกำลังคิดจะสร้างบ้าน หรือแค่อยากจะเข้าใจโลกรอบตัวเราให้มากขึ้น มาดูกันครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจซ่อนอยู่บ้าง คือถ้าใครกำลังมีแผนจะสร้างบ้านนี่เป็นคำถามที่ต้องตอบให้ได้เลยนะครับว่า รู้เรื่องกฎหมายเหล่านี้ดีพอแล้วหรือยังเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของช่างหรือสถาปนิกเท่านั้นนะ แต่มันคือเรื่องที่ส่งผลโดยตรงเลย ทั้งกับความปลอดภัยของเราเอง มูลค่าของตัวบ้านในอนาคต แล้วก็ความสบายใจในการอยู่อาศัยไปอีกนานแสนนานเลยครับ เอาละครับ ก่อนที่เราจะไปลงลึกถึงตัวเลขระยะต่างๆ ว่าต้องเว้นเท่าไรกว้างเท่าไหร่ เรามาเริ่มกันที่คำถามที่สำคัญที่สุดก่อนเลย นั่นก็คือทำไมทำไมเราต้องมีกฎหมายควบคุมอาคารพวกนี้ด้วย มันไม่ใช่แค่กฎยิบย่อยนะครับ แต่มันมีเหตุผลที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลย และนี่แหละครับคือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย กฎหมายนี้เนี่ยเขาเขียนขึ้นมาเพื่อความมั่นคงแข็งแกร่ง ความปลอดภัย การป้องกันไฟไหม้ไปจนถึงเรื่องสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมต่างๆ พูดง่ายๆก็คือ มันเป็นเหมือนพิมพ์เขียวที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโศกนาฏกรรมอย่างตึกถล่มหรือไฟไหม้ที่ลุกลามจนควบคุมไม่ได้ แล้วก็ยังช่วยทำให้ชุมชน สังคมเราเนี่ยน่าอยู่และปลอดภัยสำหรับทุกคนนั่นเองครับ โอเคครับเรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า คือต้องเข้าใจก่อนว่ากฎหมายเนี่ยเขาจะใช้ข้อบังคับที่ต่างกันไปตามประเภทของอาคารนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เราต้องมารู้จักนิยามของอาคารแต่ละแบบ ตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้ให้ถูกต้องกันก่อน เริ่มกันที่ตึกแถวที่เราเห็นกันจนชินตาเลยนะครับ ตามนิยามในข้อที่หนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันคืออาคารที่สร้างต่อเนื่องกันตั้งแต่ สอง คูหาขึ้นไป แล้วก็มีผนังแบ่งเป็นคูหาคูหาชัดเจน และที่สำคัญมากๆเลยคือ โครงสร้างส่วนใหญ่ต้องทำจากวัสดุทนไฟครับ พวกคอนกรีต อิฐ อะไรพวกนี้แหละ เพื่อป้องกันไม่ให้ไฟมันลามไปคูหาอื่นได้ง่าย ๆ นั่นเอง ต่อมาคือบ้านแถวครับ อันนี้จะดูคล้ายๆ ตึกแถวเลย แต่ว่ามีจุดที่ต่างกันแบบชัดๆ อยู่ครับ คือ หนึ่ง. ใช้เพื่อการอยู่อาศัยเท่านั้น สอง. ต้องมีที่ว่างทั้งด้านหน้าและด้านหลังของตัวบ้าน และ สาม. ต้องมีความสูงไม่เกิน สาม ชั้นครับ อันนี้ก็คือกฎเกณฑ์สำหรับบ้านแบบทาวน์เฮาส์ที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเลย และอีกแบบก็คือบ้านแฝดครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะว่าเป็นบ้านสองหลังที่สร้างติดกัน มีผนังตรงกลางกั้นเอาไว้ แต่ keyword สำคัญของบ้านแฝดเลยก็คือ นอกจากจะมีที่ว่างด้านหน้ากับด้านหลังแล้วเนี่ย จะต้องมีที่ว่างด้านข้างของบ้านแต่ละหลังด้วย ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้มันมีความเป็นส่วนตัวมากกว่าบ้านแถว มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยนะครับ ที่ใช้แยกประเภทอาคารเหล่านี้ออกจากกันก็คือเรื่องของวัสดุที่ใช้สร้าง อย่างตึกแถวเนี่ยกฎหมายจะเน้นย้ำเลยว่าต้องเป็นวัสดุทนไฟเป็นหลัก แต่ในขณะที่ห้องแถว ซึ่งบางทีอาจจะเป็นอาคารไม้เก่าๆเนี่ยจะถูกจัดอยู่ในกลุ่มวัสดุไม่ทนไฟ ซึ่งไอรายละเอียดเล็ก ๆ แบบนี้แหละครับที่ส่งผลต่อกฎด้านความปลอดภัยที่แตกต่างกันแบบคนละเรื่องเลย เอาล่ะครับ ทีนี้มาถึงส่วนที่หลายคนอยากรู้กันแล้ว นั่นก็คือเรื่องของตัวเลขต่างๆ นี่คือกฎพื้นฐานเกี่ยวกับขนาดและระยะห่างที่ต้องรู้ไว้เลยครับ ไม่ว่าจะกำลังจะสร้างบ้านเอง หรือกำลังจะซื้อบ้าน เรื่องนี้ใกล้ตัวกว่าที่คิดนะครับ เริ่มกันที่กฎข้อแรกจากข้อ สอง ของกฎกระทรวงเลย เขาบอกว่าชัดเจนมากครับว่า ตึกแถวแต่ละคูหาเนี่ยจะต้องมีความกว้างขั้นต่ำตามที่กฎหมายกำหนด ว่าแต่ต้องกว้างเท่าไหร่กันนะ ถูกต้องครับ สี่ เมตร คือความกว้างขั้นต่ำที่กฎหมายกำหนดไว้ โดยวัดจากกึ่งกลางเสาด้านหนึ่ง ไปถึงกึ่งกลางเสาอีกด้านหนึ่งนะครับ ที่เขากำหนดตัวเลขนี้ขึ้นมา ก็เพื่อรับประกันว่า แต่ละคูหาเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยที่พอเหมาะ ไม่ได้แคบจนอึดอัดเกินไป แล้วก็ยังเผื่อพื้นที่สำหรับวางระบบท่อ ระบบไฟต่างๆ ภายในอาคารด้วย ทีนี้มาดูกันที่พื้นที่ด้านหลังบ้านบ้างครับ ตามข้อ สามสิบสี่ เนี่ยทั้งตึกแถวและบ้านแถว จะถูกบังคับเลยนะครับว่าจะต้องมีที่ว่างด้านหลังอาคาร ซึ่งห้ามสร้างอะไรมาปิดทับเด็ดขาด ที่ว่างตรงนี้มีไว้เพื่ออะไร ก็เพื่อการระบายอากาศเป็นทางหนีไฟ แล้วก็เพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าถึงได้ในกรณีฉุกเฉินนั่นเองครับ และระยะที่ต้องเว้นไว้นั้นก็คืออย่างน้อย สาม เมตรครับ ตัวเลขนี้บอกเลยว่าเป็นระยะที่ต่อรองไม่ได้เด็ดขาด เพราะมันคือพื้นที่สำคัญสำหรับความปลอดภัยและประโยชน์ใช้สอยของทุกคนที่อยู่ในอาคารแถวนั้นเลย อีกเรื่องที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือระยะร่นครับ หรือก็คือระยะห่างที่อาคารจะต้องถอยร่นเข้ามาจากถนนสาธารณะ ซึ่งกฎข้อนี้เนี่ยมันไม่ได้มีตัวเลขเดียวเป๊ะๆนะครับ แต่มันจะเปลี่ยนไปตามความกว้างของถนนที่อยู่หน้าอาคารของเรา ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าถนนหน้าบ้านเรากว้างไม่ถึง สิบ เมตร เราจะต้องสร้างบ้านให้ห่างจากกึ่งกลางของถนนอย่างน้อย หก เมตร แต่ถ้าถนนกว้างขึ้นมาหน่อยคือ สิบถึงยี่สิบ เมตร คราวนี้ให้วัดจากเขตถนนเข้ามา หนึ่ง ใน สิบ ของความกว้างถนนครับ และสุดท้ายถ้าถนนกว้างมากๆ คือเกิน ยี่สิบ เมตรขึ้นไป ก็ให้ร่อนจากเขตถนนเข้ามาอย่างน้อย สอง เมตรพอ การทำความเข้าใจเรื่องนี้จะทำให้เราเห็นภาพรวมของการวางผังเมืองได้ชัดขึ้นเยอะเลยครับ เอาละครับมาถึงส่วนที่เรียกได้ว่าสำคัญที่สุดแล้ว นั่นก็คือเรื่องความปลอดภัยของชีวิตโดยตรงเลย ซึ่งกฎหมายเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับเรื่องบันไดและทางหนีไฟเป็นพิเศษมากๆ เพราะในยามฉุกเฉินมันคือเส้นทางรอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวของเราเลยนะครับ คำถามก็คือ อาคารแบบไหนกันที่กฎหมายบังคับว่าจะต้องมีบันไดหนีไฟโดยเฉพาะ แยกออกมาจากบันไดหลักที่เราใช้กันปกติ คำตอบอยู่ในข้อ ยี่สิบเจ็ด ครับ หนึ่ง ก็คืออาคารที่สูงตั้งแต่ สี่ ชั้นขึ้นไป อันนี้ต้องมีบันไดหนีไฟอย่างน้อย หนึ่ง แห่งแน่นอน และจุดที่น่าสนใจมากก็คือ สอง อาคารสูงแค่ สาม ชั้น ก็ต้องมีเหมือนกันนะครับ ถ้าถ้าดาดฟ้าที่ชั้น สาม มีพื้นที่เกิน สิบหก ตารางเมตรขึ้นไป เหตุผลก็เพราะว่าดาดฟ้าที่ใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย มันอาจจะมีการใช้งาน มีคนขึ้นไปอยู่ได้ ดังนั้น ก็เลยต้องมีทางหนีไฟสำรองเอาไว้ด้วย และพอมีบันไดหนีไฟแล้วเนี่ยประตูทางออกไปสู่บันไดหนีไฟ ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ประตูอะไรก็ได้นะครับ มันคืออุปกรณ์เพื่อความปลอดภัยที่สำคัญมาก และก็มีกฎข้อบังคับเฉพาะตัวที่เข้มงวดสุดๆเลย กฎ สาม ข้อหลักๆสำหรับประตูหนีไฟก็ตามนี้เลยครับ ข้อแรกต้องทำจากวัสดุทนไฟ ข้อ สอง ต้องเป็นบานเปิดชนิดผลักออกด้านนอกเท่านั้น ลองนึกภาพเวลาคนกำลังตื่นตกใจวิ่งหนีนะครับ คงไม่มีใครมีสติมาดึงประตูเข้าหาตัวแน่ๆ และข้อสุดท้ายต้องมีอุปกรณ์ที่ทำให้ประตูปิดกลับได้เองเสมอ เพื่อป้องกันควันไฟลามเข้าไปในช่องบันได ทั้ง สาม ข้อนี้ถูกออกแบบมาเพื่อการอพยพที่รวดเร็วและปลอดภัยที่สุดจริง ๆ เห็นไหมครับว่าทั้งหมดที่เราดูกันมาเนี่ยมันไม่ใช่แค่ตัวเลขหรือกฎเกณฑ์ที่น่าเบื่อบนหน้ากระดาษเลยนะครับ แต่มันคือหัวใจสำคัญ มันคือพิมพ์เขียวที่ถูกออกแบบและคิดมาอย่างดีแล้ว เพื่อสร้างชุมชนที่ปลอดภัยสำหรับเราทุกคนนั่นเอง และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันดูนะครับ หลังจากที่ได้รู้ข้อมูลพื้นฐานเหล่านี้ไปแล้ว มีส่วนไหนของตึกรามบ้านช่องรอบๆตัว ที่พอกลับไปมองอีกทีแล้วจะเห็นมันแตกต่างไปจากเดิมบ้าง ลองสังเกตดูนะครับ แล้วจะพบว่ากฎหมายเหล่านี้มันอยู่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่เคยคิดไว้เยอะเลย